ก็โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาจาก Script มือถือนะผมเป็น Script ของค่ายเซนครับนะฮะก็ เป็นค่ายนี้ผมก็ดีอยู่นะผมก็เพิ่งลองใช้ก็ ถือว่า UI หน้าต่าง UI สวยนะฮะขั้นตอนแรกก็เข้าเกมมานะครับอันนี้รันได้ทั้งคอมและมือถือนะฮะก็ เข้ามานี่ผมใช้เป็นตัวรันในตัว F นะผม ไปผมจากนั้นขอเลือกเป็นฝ่ายโจรสลัดนะ โอเคครับจากนั้นพอเข้ามานะเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดตัวรันนะตัวรันนี้เป็นตัวรัน F นะสำหรับใครที่อยากรู้วิธีโหลดนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดให้ไว้ใต้คลิปผมโหลดตัวรันตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวรัน ค่อนข้างดีนะเสถียรอยู่ ถ้าจะเปิดมาเลยนะตัวรัน จากนั้นก็ทุกคนให้ทุกคนใส่ Script ไปนะเดี๋ยวมันต้องมี get key ด้วยผมจะสอน get key ด้วยว่าทำยังไง โอเคครับผมก็ใส่ Script ไปนะจากนั้นก็กดเลื่อนลงมา กด execute from text box นะฮะก็เป็นการ รัน Script เพื่อให้มันทำงานนะผม โอเคครับพอรันเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะผม อันนี้คือเป็น Script นะฮะ แล้วขออนุญาต get key เมื่อกี้พอ get key ปุ๊บมันใช้ลิงก์เรามาแล้วก็เข้ามาใน Google นะผม ก็ให้เรามายืนยันตัวตนยืนมันเป็นมนุษย์นะก็ไอ้คนน่าจะรู้จักอยู่ทำเป็นอยู่ ครับผมก็ พอเสร็จมันจะเป็นการทำ2 wave นะฮะ2รอบ อันนี้เสร็จนะผมก็มันจะย้ายไปอีกหน้าหนึ่งนะฮะ เนี่ยผมกด continue เลยนะผมเวลายืนยันเสร็จ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมมาหนึ่งโอเคครับผมก็นี่นะฮะก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะพอขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดสีดำนะเป็น free account เอ้ย free acc อะไรเนี่ย แล้วก็กดตรง discover นะผมคนน่าจะเห็นอยู่แล้วก็กดกากบาททุกคนน่าจะรู้ว่าวิธีการ get key ทำยังไงนะเอา key ยังไงเพราะทุกคนน่าจะรู้อยู่ผมเคยทำอยู่คลิปเก่าๆครับก็ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับสองรอบนะฮะ เพราะว่ามี2 checkpoint ก็ทำแบบเดิมเรื่อยๆนะผม ขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปนะฮะ แล้วผมก็กดเร่งความเร็วเลยนะก็ continue ต่อเลยนะครับผมก็ จากนั้นก็จะเด้งไปหน้าเหมือนเดิมนะผมหน้านี้แล้วก็ทำ ซ้ำให้ครบรอบนี้เราก็จะได้ key มานะผม key นี่เหมือนแบบเป็นกุญแจน่าจะไม่ใช้โอเคฮะ จากนั้นครับ กดสีดำ มันจะว้าไปให้เราเอา key นะผม เนี่ยผมก็นี่คือ key นะมันจะเด้งมานี้ให้ทุกคนคัดลอก key มาจากนั้นเข้าเกมนะ อันนี้วาง Script ใหม่นะ โอเคผมจากนั้นก็ ใส่ key นะที่เราได้มากด submit นะฮะ submit ก็มันจะเป็นขึ้น Script ให้เราอย่างนี้นะผมทุกคน ก็ Script ก็หน้าต่าง UI สวย ก็มีหลายอันนี้ Auto Fram นะฮะก็มีหลายอย่างให้ทุกคนสามารถเลือกใช้ได้มันเหมือนของเล่นเลย ว่าจะเล่นยังไงทำอะไรก็เล่นได้นะฮะ อันนี้มันบั๊กนี่แหละว่าผมเผลอไปกดสองอย่างทีเดียว นี่ก็วาร์ปเก็บกล่องนะฮะ แต่ว่าวาร์ปเนี้ยผมแนะนำอย่าวาร์ปมากนะ เพราะว่า มันอาจจะเกิดแบบโดนลดเวลอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใครแก้ได้อยู่แล้วอันนี้ไอ้ ลดเวล อันนี้ผม fake level นะผมก็ คลิปนี้ก็จบไปนี้นะครับ